เราอะ
ไม่รู้ใครอยากเล่น
เราต้องจริงจังเพื่อ
จริงจัง
ไหนอะเอาไหมตรงนี้
ไม่มา ไปได้ค่ะ
ตลกมากเลยใส่ลุงอ่ะมันให้ป้าปูอ่ะช่วยกระโดดให้ใช่ป่ะป้าปูกระโดดไงใส่ลงใส่ลงกระโดดแบบเหมือนไม่ได้กระโดดอ่ะเหมือนกระโปรงกระเพื่อม เขาบอกแล้วให้
ไลฟ์อยู่นี่
คู่รักคู่รัก
อ่ะเอาไปถือไป
เอาไลฟ์เหรอ
แสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายจริงนะเนี่ย
แสงสุดท้ายแสงเมื่อกี้แบบ ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่เลย ถ้าเรานี่มัน จริงๆเลยนะน้องพี เตรียมตัวขึ้นดีกว่าพระอาทิตย์ตกแล้วลูกป่ะ ยี่ที รับเหมาก่อสร้างอยู่ริมทะเล ฮะ ครับ แม่ไปดึงมันขึ้นมาสิแม่จัดการได้หรือเปล่า ใกล้จะมืดแล้วแหละ
รีบถ่ายรีบถ่าย ขาทำไมคะ ค่ะไม่ชอบน้ำ เดี๋ยวพ่อปุ๊กจะไปเล่นในนี่นะลูก เล่นสระว่ายน้ำนะ ฮะ
ข้างหลังเป็นสาวจีนอยู่นะโอ้โหหลบหลบหลบ
ไม่มา
ล้างมือสิลูกเดี๋ยวไปล้างข้างบนเดี๋ยวไปล้างข้างบน
มามีถอดกางเกงมามีถอดกางเกง
ฉันไม่ได้ชอบชมเธอนะ
มามีถอดกางเกง
ป้าหนึ่งส่งมา50ดวงนะคุณจันเจ้า11ดวงคุณอนงรัก2ดวงอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้
เดี๋ยวพี่เอาไปล้างน้ำให้ลูก อ๋อเดี๋ยวไปล้างข้างบน
ไปล้างข้างบนไปล้างข้างบนเลย
ไม่เล่นแล้วใครพูดอ่ะ
ชายอ่ะ
คุณชายไหน
ชายทีจะมีใครอ่ะ
ชายพีคุณชายพี
แล้วโพสท่าก่อนเฮ้ย
อุ้ยพีเขียนเองเหรอ
น้องพีน้องโมยังไม่ได้ถ่ายเลยน้องพี ไม่สวยเหรอ แย่ละ ไม่พอใจไม่พอใจในตัวหนังสือ เอ้า
อะ เอลิซาบอกว่า I have trouble sending star ส่งดาวไม่ได้เหรอ Can't you send us the star โอ้นี่ไงเขาส่งได้อยู่เนี่ยคุณเบญจมาศส่งมา50ดวง ครับ ขอถ่ายรูป ทุกคนเดี๋ยวถือกล้องให้หน่อย
เว้ยมีคนขอถ่ายรูปกับพ่อด้วยอ่ะ
ใคร
เฮ้ย เฮ้ย มา เดี๋ยวพี่ถ่ายให้โอ้มีคนขอถ่ายรูปกับพ่อด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ อ๋อครับพี่
เออชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ นี่
นี่คือ
อ๋อโอเค
แดนไม่มาฮะแดนเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
โอเคเลยนะหนึ่ง
เออ อ้วนอยู่ไหน
หนึ่งสอง
อ้วนไปล้างเท้าแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอ โอเค one two
หล่อจริงๆนู่นอยู่ข้างหลังนะคะ
อ่า
อ้วนอยู่นู่น ตึ๊ด
อ่ะมา ถ่ายต่อ
ป้าปุ๊กใส่ชุดสวย
สวัสดีครับ ปาขึ้นแล้วลูกปา
นี่เราอยู่ข้างบนแล้วครับลูก
ตกลงเราได้ So much fun คุณจูดี้ส่งมา10ดวง
ไม่ต้องล้างครับลูก
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วเดี๋ยวคนคงเยอะอ่ะเราอาจจะไม่สามารถหลบคนได้ เดี๋ยวเราอาจจะจบไลฟ์กันประมาณนี้ เนาะ
ใส่น้ำขอมาด้วยใส่น้ำด้วย
เพราะว่า PDPA นะทุกคน
มาจับมาด้วย
อ่ะนี่ ตรงนี้ เข้าไปได้ไหม ล้างล้างล้างอ่ะล้างล้างล้าง
น้องพี่อย่าเตะน้ำครับ
นี่
หนึ่งสองสาม มาลงไปเล่นสระว่ายน้ำมา ใส่มาไปเอานี่มาครับลูกชูชีพ
นี่จะเล่นน้ำต่ออีกเหรอ
ไม่เล่นแล้ว
ผู้ชายอ่ะได้อยู่นะ
ต้องไปเปลี่ยนชุดไปกินข้าวแล้ว
นั่น
ว่า
พี่วา ตัวแน่น
ช่วยกัน
ล้างมือเสร็จยังคะมีทรายอยู่หรือเปล่า
ป่าโอเคเดี๋ยวเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปตรงไปติดอะไรคนอื่นเนาะโอเค bye bye